ยกให้สนุก อ่าเทศบาลตำบลจันจ้าเขาให้งบประมาณมาแล้ว ยกให้สนุก ยกที่สองแล้ว ใครจะยู่ใครจะไปเล่นกันเจ็บๆ โอ้ เล่นกันเจ็บๆแล้วบวกอาวุธกันเจ็บๆอาวุธกันเจ็บๆใครมีสิทธิ์โดนกันล่วงด้วยกันทั้งคู่ บวกอาวุธกันเจ็บๆมา โอ้โห นี่แหละครับทำได้ทำเลยทั้งคู่ ออกให้หนักหนักแน่นแน่น ดู จอมเก่าด้วยกันทั้งคู่ ดูมา มาใครล็อกใครใครล็อกใคร โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเอามา กรรมการนวัชชัย พุทธสาร บอกว่าจะจับเชือกนี่ น่ารุดฝีมือนี่ไม่เป็นร้องกันนะครับ ดู อยู่ที่ใจมา สอง เอา โอ้ นี่บอกว่าเตะมานักๆขานี่ ขาใหญ่แล้วว่างั้น หมดยกหมดยก